นายประสิทธิ์พัฒนสิริเจ้าของสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการตอนกิ่งรากอากาศเพื่อขยายพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมซึ่งขั้นตอนเริ่มด้วยเลือกแขนงที่มีรากอากาศที่สมบูรณ์ของต้นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเพื่อทำการตอนกิ่งรากอากาศจากนั้นก็ทำการแต่งกิ่งแขนงเพื่อที่จะทำการหุ้มตุ้มที่รากอากาศต่อมาก็ทาน้ำยาเร่งรากที่บริเวณรากอากาศเพื่อช่วยในการเดินรากที่ดีของต้นไผ่จากนั้นนำตุ้มขุยมะพร้าวที่แช่น้ำและผสมน้ำหมักจุลินทรีย์และก็น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนำไปหุ้มบริเวณรากอากาศและมัดด้วยเชือกฟางให้แน่น โดยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะปล่อยทิ้งไว้ไม่ต้องทำอะไรและก็สังเกตเห็นรากขาวๆเริ่มแทงออกมาและก็เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาลรวมแล้วใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆก็ตัดไปชำในถุงดำได้แล้วและก็นำไปปลูกลงไปแปลงปลูกต่อไปครับ
ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับเนี่ย
ตอนกิ่งครับ
อ๋อตอนกิ่ง
นี่ครับ รากอากาศครับ
ตอนกิ่งรากอากาศ
ใช่ครับอันนี้เป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าครับ
บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าเนาะ
ใช่
นี่สังเกตอะไรครับเลือกเราจะเลือกตอนแรกเราเราจะเลือกกิ่งไหนครับเลือกแขนงไหน
นี่ครับที่เขามีรากอากาศ
อ๋อเราสังเกตว่าจะมีรากอากาศ
ใช่ครับครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือรากอากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อเขาจะออกมาจากตรงตาตรงแขนงเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับเนี่ยครับแทงออกมา
อันนี้เราทำการตัดข้างบนนี่ครับ เขาเลยมาส่งทำให้ลำเขาใหญ่
อ๋อ ครับครับ
หน่อ
เอาละเราเราเริ่มต้นทำยังไงครับหลังจากเลือกแล้วอ่าเราเลือกแขนงนี้แล้ว
เราก็ต้อง เอาแขนงแขนงเขาออกครับ
ตรงที่มีรากอากาศครับ เราก็ตัดอ๋อแต่ง
ใช่ครับเพื่อจะหุ้มตุ้มครับ
อ๋อแต่งบริเวณโดยรอบที่เราจะทำการตอน
ใช่ครับ
ครับจะได้หุ้มตุ้มได้ง่ายๆ
ใช่
อ่า อันเล็กๆนี่ตัดออกให้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราไม่ต้องเอาไว้เลยครับครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เอาออก
อ๋ออันนี้ก็ออกเลยครับ
ใช่ครับเอาออก
แสดงว่าแสดงว่าแขนงหนึ่งที่ออกมาตรงตรงข้อเนี่ยเราจะเราจะตอน
นี่นี่ครับ
ตอนได้ตอนได้อันอันเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่อันเดียวเขาจะมีตาอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ ตาซ้ายขวานี่ครับ
อ๋อนี่ตาเขา
ตา ใช่นี่ครับไอ้ที่เขาจะออกมาเป็นหน่อนี่ครับ
อ๋อครับครับ
เขาจะมีข้างละสองข้างละสาม
ครับ สังเกตตรงนี้
ใช่เนี่ย
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
สมบูรณ์แล้วครับดู
อืม
ถือว่าลำใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
นี่ครับตาหน่อ
ยิ่งลำใหญ่นี่ยิ่งยิ่งเติบโตดี
ดีครับ
อ๋อครับครับ
เรา ถึงต้องใช้เทคนิคการเขย่า
อืมครับอันนี้ตัดออกให้หมด
ครับ
เป็นการแต่ง
แต่งเลยครับ
แต่งซะก่อนอ่าคุณผู้ชมครับดูครับแต่งอ่า อ่าหลังจากนั้นทำไงต่อครับแต่งละ
ต้องแต่งออกให้หมด
ออกให้หมด
แขนง
อย่าให้เหลือ
ครับ
อ่าเหลือเฉพาะส่วนที่เราจะเอาตุ้มมาหุ้ม
ใช่ ใช่
ครับ
เอาออก ออกไปเลย
อ๋อใช้เลื่อยเล็กๆนี่ช่วยด้วย
ครับ
เอาละเหลือส่วนที่ต้องการละ
อันนี้เราก็จะบากไว้สักหน่อยครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อเวลาเราเอาตุ้มไปจะง่ายครับ เราจะหักเลย
อ๋อครับ
ใช่บาก
นิดนึง
ใช่
อย่าให้ถึงกับขาดไม่งั้นเดี๋ยวจะจะจะทำงานไม่ได้ละ
ใช่ครับไม่ต้อง
<laughs> เอาละครับ
โอเคครับ
ยังไงต่อครับ
นี่ครับตาเขาอยู่ด้านข้าง นี่ครับตาครับ
อะไรครับ
น้ำยาเร่งรากครับ
อ๋อน้ำยาเร่งราก
ใช่ครับ
ครับครับเราจะใส่บริเวณไหนครับ
เราจะทาไปที่รากอากาศเขา
ทาบริเวณรากอากาศเนาะ
ใช่
ครับ
เพื่อเขาเวลาเราเอาหุ้มตุ้มเขาเขาจะเดินรากเร็ว
น้ำยาเร่งรากนี่ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าเราทำเองครับ
ใช่ครับเราทำเองก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมซื้อตามท้องตลาด
อ๋อเป็นน้ำยาเร่งรากเนาะ
ใช่ นี่ครับ
ทารากอากาศครับ จากนั้นนี่อะไรครับ ตุ้ม
ตุ้มครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อขุยมะพร้าวเราไปทำอะไรไว้ก่อนไหมเช่นไป
ไม่ ก็แช่น้ำไว้เลยครับ
อ๋อแช่น้ำไว้ครับ
แต่ของผมจะแช่แล้วก็ผสมน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยครับ
อ๋อแช่น้ำแล้วก็ผสมน้ำหมักจุลินทรีย์
แล้วก็จะมี น้ำยาเร่งรากด้วยครับตอน
อ๋อน้ำยาเร่งรากก็อยู่ในนี้ด้วย
ใช่ครับ
ผสมเข้าไปด้วยครับ
อันนี้จิ้มถุงหน่อยครับ
จิ้มถุงนิดนึง
เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน
ครับ
น้ำจะได้ไม่ขังเยอะ
เขาจะได้คลายน้ำด้วยเนาะอ่าครับครับอ่าหลังจากนั้นครับ
ใช่ครับ
นี่อืม
แล้วเราก็หุ้มเลย
หุ้มเลยใช่ไหมหุ้มบริเวณราก
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยให้มิดรากอากาศเลย
ให้มิดรากอากาศ
ใช่ครับ
ครับ มัดนี่ต้องแน่นไหมครับ
ให้แน่นเลยครับ
แน่นแบบสุดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ให้น้ำเขาไหลออกมาเลย
อืมถ้าถ้าถ้าไม่แน่นนี่จะส่งผลยังไงครับ
เวลาลมพัดเนี่ยครับ เขาจะโยกรากเขาจะไม่ติดง่ายครับ เวลารากเขาเดินเนี่ยครับ
อ๋อ มันส่งส่งผลต่อการการทำให้รากเดินไม่ดีถ้าไม่แน่นอืม
ราก ใช่ครับ บางทีรากเขาขาดนะครับ
อืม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 
เวลามีลมมีพายุเนี่ยครับ
ครับสองชั้นเลยแหละครับ
ใช่ครับ เอาให้แน่นเลยครับ
เอาให้แน่นเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งหรือสองก็ได้
น้ำไหลโอเคครับ เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นต้องดูแลอะไรเขาไหมครับเนี่ย
ไม่เลยครับ ปล่อยเขาไว้นี่ครับ
อ๋อปล่อย
เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ
ครับ
ตุ้มเขาก็ไม่แห้ง เพราะว่าเรา
อื ม
ใช่
แต่ก็คือบำรุงต้นเขาธรรมดานี่แหละที่เราบำรุงเขา
ใช่ครับประมาณสอง
อ่าครับ อืมกี่กี่เดือนครับ
สองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์กว่า เขาก็เริ่มเห็นรากขาว
อ๋อต้องต้องเห็นรากขาวๆมาซะก่อน
ๆ ใช่ครับเขาจะ
พอเห็นรากขาวๆเราก็ทำไงต่อฮะตัด
ใช่ ต้องรอให้เป็นสีน้ำตาลเราค่อยตัด
อ๋อร้อยเป็นสีน้ำตาลก็ประมาณประมาณถึงเดือนไหมถึงเป็นสีน้ำตาลจาก
ใช่ ถึงครับ
อ๋อ
ประมาณเดือนกว่า
ก็คือสังเกตว่าเป็นรากสีน้ำตาลแหละส่วนระยะเวลาก็ก็แล้วแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้น
ใช่ครับบางทีถ้าเกิดฝนเขาตกดีเขาชุกๆเขาก็เดินรากเร็ว
ครับ อืม
ใช่ครับ
คือวิธีสังเกตว่าเวลาไหนถึงเวลาตัดก็คือดูสีของราก
ดูสีของรากครับ ที่เขาแทงออกมา
อ๋อครับ ถ้าแทงมาเป็นสีน้ำตาลปุ๊บ
เราก็ตัดเลยใช่
ก็ ก็ได้ละคือแรกๆเขาแทงเป็นสีเขียวใช่ไหมฮะ
ครับผม เขาจะออกมาสีเขียวขาวๆเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อสีขาวๆเขียวๆ
ครับ
ครับครับแล้วร้อยเขาเป็นสีน้ำตาลหลังจากนั้น
ใช่ครับ เราก็ตัดเลยใช่ครับ
ถือว่าสมบูรณ์ละ แล้วก็ไปชำไว้ในถุง
ใช่ครับตัดเราก็จะตัดข้อนี้
อ๋อ ครับตัดตัดบริเวณไหนฮะ
นี่ครับ ตัดข้อเลย
อ๋อตัดข้อตรงนี้นะฮะ
ตัด ตัดตรงที่เราร่องนี่ก็ได้ครับ
ครับที่เราล็อกไว้ที่เราทำทำทำเป็นร่องไว้
หรือ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอ๋อ
แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นที่เราจะขุดเหง้าเราก็สามารถตัดนี่เลยก็ได้
อืม
มีสองแบบครับ
ครับครับก็คืออย่าให้ไปกระทบตรงรากเขาก็พอละ
ครับผม อย่าโดนราก
อ๋อ ครับครับครับนี่เป็นความรู้ดีๆนำมาแบ่งปันเนาะ
ครับอีก
ครับ
อีกวิธีของการขยายของเบอร์เก้าครับ
อืมครับ
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า
แต่แต่ถ้าถ้าเขาไม่มีรากอากาศนี่ก็ไม่ได้ก็ก็จะได้เฉพาะเบอร์เก้ากับเบอร์ขนาดใหญ่ใช่ไหมเก้ากับจัมโบ้ใช่ไหมที่ทำแบบนี้ได้
ครับเก้ากับจัมโบ้ครับ ที่มีรากอากาศครับ
อืม อ๋อครับครับถ้าถ้าเบอร์อื่นเขาจะไม่มีรากอากาศ
ใช่ ไม่มีครับ ไม่สามารถตอนได้ แต่อันนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรารีบเราก็สามารถตัดไปชำเลยได้เลยครับ
อืม แต่มันก็จะสู้แบบนี้ไม่ได้
ใช่ครับ มันจะเสี่ยงกว่าครับ อันนี้มัน มันเดินราก มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมครับครับครับ
เขาก็จะเลยเดินรากอยู่ในถุงเราเนี่ยครับ
ครับ
ใช่ เพราะเราเอาไปลงชำเราก็แกะถุงครับ ก็จะมีขุยมะพร้าวด้วยครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดชำนี้เราชำลงดินโอกาสติดก็น้อยลงครับ
อืมความสูญเสียก็จะเยอะ
ครับ เยอะครับ
ครับครับสู้แบบนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
ครับครับอ้าวถ้าถ้าพี่น้องสนใจครับอยากจะมาศึกษาเรียนรู้นะครับเพราะว่ามีความรู้ดีๆเยอะเลยเกี่ยวกับการปลูกไผ่หลายพันธุ์โดยเฉพาะไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งหรือว่าอยากจะได้กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นะครับเขาจะติดต่อแบบไหนอย่างไรครับ
ครับ อ่า เป็นเฟซบุ๊กผมก็ประสิทธิ์บ้านสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า เอ้ย เพชรน้ำผึ้งมหาสารคาม
อืมครับมีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งห้าแปด หกเก้าศูนย์เก้า ครับ
ครับครับติดต่อมาได้เนาะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
นี่ก็สามต้นแล้ว
โอ้โฮ